ท่ามกลางรัตติกาลอันมืดครึ้ม ซึ่งปกคลุมทั่วบริเวณลุ่มน้ำแควหนุมาน ภายในโรงศาลาอันกว้างใหญ่ของวัดใหม่ท่าพาณิชย์ ท้ายตลาดเก่าเมืองกบินทร์บุรี กำลังมีงานสวดศพของเทศมนตรีคนสำคัญแห่งเทศบาลกบิน แน่นอน การเสียชีวิตของบุคคลระดับเทศมนตรีซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของท้องถิ่น แขกเรือที่มาในงานสวดพระอภิธรรม ย่อมจะมากมายไปด้วยบุคคลระดับสูงไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาอัยการ แม้กระทั่งสารวัตรใหญ่ในอำเภอและพ่อค้าประชาชนที่มาร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต บรรยากาศภายในงาน ก็เหมือนกับบรรยากาศของงานศพทั่วๆไป ญาติมิตรกลุ่มหนึ่งสวมชุดไว้ทุกข์จับกลุ่มปลุกปลอบโศกเศร้าเสียใจ ส่วนมากเป็นผู้หญิงและเด็กๆส่วนพวกผู้ชาย ก็ตั้งวงดวดสุราหาเกินเสมือนหนึ่งถือเป็นประเพณีสืบต่อกันมา เวลาผ่านพ้นไปจนดึกแขกเรือผู้มีเกียรติทั้งหลายก็เริ่มทยอยกันกลับภายในโรงศาลานั้น จึงดูผู้คนบางตาลง ซึ่งนอกจากญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว ก็มีเพียงญาติมิตรสนิทเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในงานศพนี้เป็นงานศพของนายประกรณ์เทศมนตรีของเทศบาลตำบลกบินทร์บุรี กับศพของนายบุญทรงพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนกันที่ประจันตคาม ในขณะกลับจากทำธุระที่จังหวัดปราจีนบุรี นายสุชาย ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีก็เป็นคนหนึ่งที่มาร่วมงานศพของเทศมนตรีร่วมคณะจนกระทั่งดึกดื่น แขกคนสำคัญอื่นๆกลับไปเกือบจะหมดแล้วแต่นายกเทศมนตรีหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี ก็ยังคงช่วยญาติๆของผู้เสียชีวิตดูแลความเรียบร้อยด้วยตัวเองอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยแน่ละ เขาจะทอดทิ้งเพื่อนเทศมนตรีร่วมคณะได้อย่างไร ในเมื่อกอดหัวจมท้ายต่อสู้กับอุปสรรคการเมืองท้องถิ่นมาด้วยกัน จนสามารถคว่ำบาตรคณะบริหารชุดเก่าได้สำเร็จให้ตกเก้าอี้พ้นไป ดูท่าจะเมามาก นายกเทศบาลกบินรำพึงขึ้นเมื่อมองเห็นในชาว เจ้าของร้านอาหารในตลาดซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน ส่งเสียงคุยฟุ้งอยู่กลางวงคนเมาเหล้าใครก็ใครเถอะถ้าหลองว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าปาก ความทุกข์ยากหายไปกิริยามารยาทก็จะขาดการควบคุมไปด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปส่งเขาเอง นายกสุชายบอกกับเจ้าภาพงานพร้อมกับร้องสั่งใครคนหนึ่งให้ช่วยประคองปีกนายสุชาวผู้เป็นเพื่อนมาซ้อนท้ายรถเครื่องซึ่งตัวเองเอามาจอดรอไว้เพื่อจะนำเพื่อนขี้เมาไปส่งที่บ้าน นาฬิกาบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ของคืนวันที่ สิบสาม กันยายน สอง พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สายตาสองคู่ กำลังจับมองความเคลื่อนไหว ของบุคคลภายในโรงศาลาวัดอยู่อย่างเงียบๆเสียงซุบซิบกันอยู่ภายในเงามืด บอกให้รู้ว่า มันกำลังรอคอยอะไรสักอย่าง ด้วยความกระวนกระวายใจนั่นเอง มาแล้ว มันออกมาแล้วเตรียมพร้อม เสียงของมันดังขึ้นในความมืดเสมือนเป็นคำบัญชาการอยู่ในตัว พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ที่ถูกสตาร์ทขึ้นคลางกระหึ่มนายกเมืองกบินทร์บุรีควบรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ซูซูกิ พาร่างของนายเชาซึ่งอยู่ในอาการเมาแอน นั่งซ้อนท้ายออกมาจากโรงศาลา โดยไม่มีโอกาสรู้ตัวเลยว่า ได้มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันขับตามหลังมาด้วยท่าทีที่ไม่ยอมเป็นมิตรมองจากกระจกหลังที่ไฟสาดส่อง มันพุ่งมาอย่างรวดเร็ว นายสุชัยเริ่มรู้ตัวแล้วว่า กำลังถูกรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน ควบตามหลังมาอย่างกระชั้นชิด เขาพยายามเร่งบิดความเร็วขึ้นเพื่อจะหนีให้พ้นจากการตามไล่ แต่ก็ดูเหมือนว่า ทุกอย่างมันไม่เป็นดังใจนึกเสียแล้ว รถถูกบิดเครื่องอย่างสุดเหวี่ยงมาถึงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งเป็นทางแยกจากถนนสุวรรณศรอันยาวเหยียดสุดปลายทางชายแดนไทยเขมร และในขณะนั้นเอง เปรี้ยง ประกายไฟแลบแปลบปลาบ มันออกมาจากท้ายรถมอเตอร์ไซคันตามหลัง เสียงของมันคำรามเหมือนฟ้าผ่า ลูกทองแดงจากออโตเมติกจุดสี่ห้าที่ชาวบ้านเรียกว่าสิบเอ็ดมม มันช่างแม่นยำอะไรอย่างนั้นมันเจาะเข้าโคนรักแร้ด้านขวา ทะลุหัวไหล่ของนายกเทศบาลกบินทร์บุรีอย่างจัง ของเหลวสีแดงพุ่งกระฉูดดูดน้ำพุแตก พร้อมกับรถเสียการบังคับ มันเสียหลักล้มคว่ำกับขอบถนนอย่างไม่เป็นท่า และในวินาทีนั้น เปรี้ย เสียงระเบิดของสื่อมัจจุราช มันแผดกำปนาตขึ้นอีก ในวินาทีไล่เลี่ยกัน จุดหมายของเป้าคือศีรษะของนายกกระดูกเหล็ก แต่ฝีมือของมือปืนขี้เถ้อยังอ่อนหัดสื่อยมทูตมันเพียงแต่เฉียดท้ายถอยเท่านั้น เปรี้ยง และอีกนัดหนึ่งที่คำรามออกไป วิถีกระสุนมันแล่นเฉียดฉิวผ่านหน้าของร่างที่กำลังตะเกียกตะกายหนีอย่างน่าหวาดเสียวสุดขีดเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ทำให้นายเช่าที่นั่งซ้อนท้ายมาอย่างไม่รู้เหนือรู้ใต้ล้มลงไปกลิ้งคุกฝุ่นหายเมาเป็นปลิดทิ้ง เสียงปืนทำให้เด็กที่อยู่บริเวณปั๊มน้ำมัน พากันแห่ออกมาดูเหตุการณ์และเป็นจังหวะเดียวกันกับมือปืน มันได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เลยไป เฮ้ยไอ้หนูขอยืมรถหน่อยว่ะ นายกกระดูกเหล็กแข็งใจ ร้องขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น ซึ่งในตอนแรกก็ไม่มีใครแน่ใจ แต่เมื่อเห็นหน้าถนัดชัดเจน จนรู้ว่าใครเป็นใครแล้ว ทุกคนก็ให้ความช่วยเหลืออย่างกุลีกุจอเพราะคนที่ร่างเปียกชุ่มนั้น เป็นถึงนายกเทศบาลของเมืองกบินทร์บุรี ความหวาดกลัวก็เริ่มเข้าสู่หัวใจของนายเชาจนตัวสั่น นายสุชัยแสดงความกล้าหาญ อันเป็นลักษณะของผู้นำอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าร่างจะชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงแต่ก็ยังฝืนขับรถไปบ้าน เพื่อบอกลูกเมียว่าได้เกิดเหตุ และจากนั้นก็ขับรถเลยไปแจ้งความยังสถานีตำรวจซึ่งอยู่ไกลจากตัวตลาดร่วมสิบกิโลเมตร ก่อนที่จะเข้ารักษาตัวให้หมอทำการรักษาบาดแผลที่ถูกยิง ข่าวการบุกสังหารคนสำคัญระดับท้องถิ่น ดังแพร่ขยายไปยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง ในช่วงเวลาห่างกันไม่มากนัก ตำรวจก็ยกกำลังแห่แหนกันเป็นขบวนโดยการนำของพันตำรวจโทณรงค์บุญกระพือ สารวัตรใหญ่คนดัง พันตำรวจตรีปราณีตจิตสง่าสารวัตรปืนสั่ง ร้อยตำรวจเอกปรีดา รัตนปรีดากุลสารวัตรสอบสวนคนฝีมือดีร้อยตำรวจตรีสรานนท์หอมทรัพย์ร้อยเวรสอบสวนและตำรวจชั้นประทวนลูกแถวอีกจำนวนหนึ่งออกกันเต็มในที่เกิดเหตุ ที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งนั้น ดูพลุกพล่านไปด้วยบรรดาไทยมุงซึ่งบรรดาผู้สอดรู้สอดเห็นทั้งหลายมักจะเห็นความชิบหายของผู้อื่นเป็นอาหารอันสบายตาสบายใจ พากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาร้อยแปดพันเก้า สุดแท้แต่จะว่ากันไป ตามอินจอยปาก ดูเหมือนว่าชาวบ้านร้านตลาดจะไม่หลับนอนกันทีเดียว ภายในบริเวณที่เกิดเหตุหน้าปั๊มเอโซซึ่งเป็นสามแยกนั้น เมื่อตำรวจยกกำลังไปสอบสวนก็พบเพียงแต่รถจักรยานยนต์ซูซูกิของนายสุชัย ล้มคว่ำอยู่ข้างกองดินทราย หลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วตำรวจเก็บปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าหรือสิบเอ็ดมมได้สามนัด จึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบคดี ย้อนกลับมาที่วัดท่าพาณิชย์ ซึ่งเป็นที่มาของต้นเหตุการณ์ในคืนวันเสียงเรียกจากยมทูต บรรดาญาติมิตรของนายประกรณ์ เทศมนตรีร่วมคณะกับนายบุญทรงพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งได้ถูกอุบัติเหตุ รถประสานงากันกลางถนนจนต้องนำศพมาเก็บไว้บำเพ็ญกุศลที่วัด ต่างได้พากันหวาดกลัวเกรงว่ามือปืนเหี้ยมมันจะย้อนกลับมาเล่นงานอีก พันตำรวจโทณรงค์บุญกระพือสารวัตรใหญ่มือปราบจึงได้สั่งให้กำลังตำรวจจำนวนหนึ่งมาคอยรักษาความปลอดภัย ส่วนกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่งได้แบ่งการติดตามล่ามือปืนแยกกันเป็นสาย สายแรกโดยการนำของพันตำรวจตรีปราณีตจิตสง่าสารวัตรปราบปรามปืนสร้าง ตามล่าไปตามเส้นทางพนมสารคามสายที่สอง โดยการนำของร้อยตำรวจเอกปรีดารัตนปรีดากุลสารวัตรสอบสวนหนุ่มฝีมือดี ติดตามไปเส้นทางดงพญาเย็นเข้าโคราช ส่วนสายที่สาม นำโดยร้อยตำรวจตรีสรานนท์หอมทรัพย์ร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อได้ติดตามไปเส้นทางสุวรรณสอนอรัญญประเทศ และสายสุดท้าย พันตำรวจโทณรงค์บุญกระพือสารวัตรใหญ่ได้นำกำลังออกสกัดเส้นทางปราจีนบุรีเวลาผ่านพ้นไปจนสว่าง แสงสุรีสาดส่องขึ้นสู่โลกบอกให้รู้ว่าวันใหม่ได้มาถึงแล้ว โลกทั้งโลกซึ่งหลับไหล ก็ได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้นมาสู่ชีวิตประจำวันใหม่อีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กบินทร์บุรีทุกคนต่างอดหลับอดนอนกันอย่างเมื่อยล้า นี่คือชีวิตการทำงานของตำรวจ พวกเขาต้องตื่นอยู่ตลอดเวลาในขณะที่โลกหลับสนิท พวกเขาต้องทนลำบากเสี่ยงชีวิตเพื่อให้ปวงประชาสุขสงบ การติดตามโจรผู้ร้าย แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปขนาดนั้นแล้วมันคงไม่มีไอ้โจรหน้าโง่คนไหน มาเสนอหน้าให้จับกุมแต่การทำงานอย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย การทำงานอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ร่วมทีมงานกันเป็นหมู่คณะ ก็สมควรที่จะได้รับมาลัยน้ำใจและการปรบมือจากประชาชน ในขณะเดียวกันก็มีตำรวจเลวๆเพียงไม่กี่คนที่นำความเสื่อมเสียมาให้แก่หมู่คณะ และผู้บังคับบัญชาด้วยการตั้งด่านรีดไถ และการทำผิดกฎหมายเสียเอง ตำรวจเลวๆพวกนี้ ไม่สมควรที่จะได้รับการยกย่อง ไม่สมควรที่จะได้รับการสนับสนุน เพราะตำรวจที่ทำพฤติการแบบนี้มันเลวยิ่งกว่าเศษมนุษย์เสียอีกคนระดับนายกเทศมนตรีของเทศบาลตำบลกบินทร์บุรีถูกมือปืนมอเตอร์ไซค์ซันโวในครั้งนี้ แม้จะไม่ถึงกับดับดิ้นสิ้นชีวิตแต่ตำรวจก็ทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำคนที่หนักใจที่สุดก็คือสารวัตรใหญ่เจ้าของท้องที่ และร้อยเวรเจ้าของคดี การสอบปากคำพยาน มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้านักเพราะหลังจากที่ทางแพทย์โรงพยาบาลกบินทร์บุรีได้ทำบาดแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนายสุชัยนายกเทศมนตรีกับนายเช่าที่ถูกมือปืนตามล่าแต่รอดตายหวุดหวิดในครั้งนี้ ต่างหายตัวเงียบเข้ากรุงเทพเพื่อหลบหลีกภัยมืดที่จะติดตามมาอีกและจากเบื้องหลังข่าวที่เกิดขึ้น จากปากคำของผู้เกี่ยวข้องได้เปิดเผยว่า ก่อนหน้านั้นสิบเดือนเศษนายสุชัยมีตำแหน่งเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลกบินทร์บุรีโดยที่มีนายวัลลภ เป็นนายกเทศมนตรีต่อมาและมีการโหวตเสียงกันในสภาคว่ำงบประมาณ นายกเทศมนตรีคนเก่าก็ต้องถูกคว่ำบาตรและต้องพ้นจากตำแหน่งไปโดยปริยาย นายสุชัยได้รับการรับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่ ซึ่งได้มีนายประกรณ์เป็นเทศมนตรีร่วมคณะด้วยคนหนึ่ง การบริหารงานในเทศบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยติดต่อกันมาถึงสิบเดือนเศษ นายสุชัย ได้ให้นายประกรณ์เอารถไปราชการในตัวจังหวัดปราจีนบุรีแต่ปรากฏว่านายประกรณ์กับคณะได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและจากการเปิดเผยของผู้สันทัดกรณีซึ่งไม่ยอมเปิดเผยตัวเพราะเป็นข้าราชการอยู่ในสำนักงานเทศบาล ซึ่งได้เปิดเผยว่า ผมว่าเรื่องความขัดแย้งในการคว่ำบาตรนายกคนก่อน ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนี้ครับ เพราะเวลาก็ล่วงเลยมานานร่วมปีแล้ว ท่านนายกสุชัยเป็นคนตรงคือพูดอะไรก็พูดแบบขวานผ่าซากไม่กลัวใคร แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยระวังตัวเลย ดูแต่ปืนก็ไม่ได้พกไปถ้ามีปืนติดตัวไปด้วยในคืนวันเกิดเหตุมือปืนนั่นแหละจะเสร็จ ผมว่ามือปืน มันคงเป็นคนแถวๆนี้ มันไม่กล้าโชว์หน้าเพราะกลัวจำได้ ถ้าเป็นมือปืนมาจากที่อื่น ตอนที่ท่านนายกล้มลง มันคงวกกลับมาซ้ำอีกแต่นี่มันขับรถเลยไปเลย แต่ก็นับว่ามันยิงแม่นมากขนาดในเช่า นั่งซ้อนท้ายกอดเอวนายกไป ขนาดเมาจะไม่รู้เรื่อง กลับไม่ถูกกระสุนเป็นมือปืนอาชีพอย่างไม่ต้องสงสัย สำหรับเรื่องสาเหตุภายในเทศบาล เห็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นพูดกันเป็นในๆอยู่ก็ไม่แน่นักหรอกครับเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการเมืองพ่อกับลูกยังมีปัญหากันได้ นี่นับประสาอะไร ครับ สำหรับประเด็นการถูกไล่ล่าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในครั้งนี้ คงไม่มีใครรู้ดีไปกว่านายสุชาอย่างแน่นอน ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ